อยใครบอย กูบอกแล้วไงว่าอย่าเถียงบอย ไอ้ลูกเฮียไอ้ลูกน่าสนตีน ได้วันนี้มึงตายแน่โทษฐานที่มึงเถียงบอย เพราะฉะนั้นเอานี่ไป Stormbreaker ของกูเองบอย บอยไอ้ลูกเฮีย สตรองเบเกอร์สตรองเบเกอร์อะไรของมันกันแน่เนี่ย บอยอ่า เออ เออเออยังไม่ทันได้ตั้งขวยอะไรเลย บอยไอ้ลูกเฮีย ขวานกูมันก็เหมือนกับไข่ของกูนั่นแหละกูไม่ยอมให้ใครใช้ขวานกูเด็ดขาดหรอก แค่ให้ถือหรือฝากไว้เฉยๆเอ้ยตายซะอีเคโทสไข่บอยลูกมึงกูไม่ใช่ลูกมึง กูบอกแล้วไงว่าอย่าเถียงบอย เออเออเออ อืมกูรู้นะว่าความลับของมึงมีอะไรบอยกูไม่มีความลับเว้ยลูกเหี้ยไม่ใช่นะมันคำพูดโอ้ยมึงกล้าพูดคำพูดของกูเหรอบอยไอ้ลูกเหี้ยได้ เออหน้าเป็นรอยเลยเอ๊ มึงจะหนีกูไปไหนบอย